สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บางใหญ่นะครับผมบางใหญ่บางใหญ่บางบัวทองนะครับ บนถนนกาญจนาภิเษกวงแหวน ตะวันตกนะครับ ข้างหน้าจะเป็นต่างระดับนะครับผม ต่างระดับขึ้นมอเตอร์เวย์แปดหนึ่งนะครับ บางใหญ่กาญจนบุรีนะครับผม บางใหญ่กาญจนบุรีวงแหวน เอ็ม แปดสิบเอ็ดนะครับ กำลังจะมีการเปิดทดลองใช้นะครับผม ทดลองทดลองระบบนะครับ แต่ให้เปิดให้ใช้นานนานนานนะครับสองเกือบสองปีแล้วนะครับ แต่ว่าเปิดเฉพาะ วันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ เฉพาะรถ สี่ล้อเท่านั้นนะครับผม ซ้ายมือนี่ครับ คือมอเตอร์เวย์ เอ็ม เจ็ด นะครับเฮ้ยขออภัยครับ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้จะเป็นต่างระดับนะครับ บางใหญ่นะครับผม ขวามือก็จะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ เลยไปหน่อยซ้ายมือก็จะเป็นตลาดบางใหญ่นะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็น บางบัวทองนะครับ ต่างระดับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ข้างบนก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับ ซ้ายมือนะครับตลาด บางใหญ่นะครับตอนนี้คึกคักนะครับ ตอนนี้คึกคักนะครับ ตั้งแต่มีรถไฟฟ้าแล้วก็มีเซ็นทรัลเวสเกตนี่ครับ ตลาดกลับมาคึกคักนะครับผม หลังจากเมื่อสิบปีที่แล้วนี่เงียบเหงาเลยนะครับ ข้างบนเนี่ยครับเป็นสถานีเป็นรถไฟฟ้านะครับผม ซ้ายมือก็จะเป็นตำนานนะครับบิ๊กคิงพลาซ่านะครับ บิ๊กคิงบางใหญ่ในตำนาน ถือว่าเจริญรุ่งเรืองนะครับแถวนี้ครับ พาชมบรรยากาศกันครับ วันนี้เราจะไป อยุธยานะครับผมอำเภอเมืองอยุธยานะครับ ขวามือก็จะเป็นลานจอดและจอดนะครับผม ของ รถไฟฟ้านะครับ เป็นอาคารจอดรถนะครับผม แล้วก็ศูนย์ ซ่อมบำรุงนะครับ ลานจอดรถและศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้านะครับ บางใหญ่ สถานีคลองไผ่นะครับผม ซึ่งจะเป็นสถานีสุดท้าย ของรถไฟนะครับสายนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดนะครับผมสิ้นสุดรถไฟฟ้านะครับข้างหน้านี้ครับ อนาคตก็อาจจะมีโครงการ ใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับผม ตอนนี้เราวิ่งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับผม ทางหลวงหมายเลขเก้านะครับผม บางบัวทองบางปะอินนะครับ ซ้ายมือเราวัดลาดประดุกนะครับผมบางปะอินตรงไป ไทรน้อยชิดซ้ายเลยไปหน่อยก็จะเป็นต่างระดับ บางบัวทองนะครับผมซ้ายมือก็จะไป สามสี่ศูนย์นะครับบางบัว สุพรรณบุรีนะครับชัยนาทนะครับ ขวามือก็จะไปกาญจนพฤกษ์นะครับเข้าไปทางปทุมธานีนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ